นี่พี่สภา
พี่แกถึงสภาแล้วพี่
โอเค กูได้ตังค์ ได้ปืนกระบอกหนึ่ง ได้ปืนกระบอกหนึ่งใช่ไหม
ดองแดง
ไม่ใช่มั้งคะ
กูว่ากูพูดไม่รู้เรื่องแล้วเจอนี่ก็ไปไม่รู้เรื่องเลย
ทางดอสมาอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ ไม่มีเฮียอะไรเลยครับ ให้โดนไล่แบบไม่มีเฮียอะไรรถก็ไม่มี
มิเกลชั่วโมงเลยเหรอเบล
ไม่เขามีคนช่วยไม่เป็นไรหรอก
มีคน
ผมอยากล่าด้วยอ่ะ
ขอล่าด้วยทำไมอ่ะ
ดีมาก เอาแม่งด้วยไอสัตว์ล่ากู
พี่เกียร์ตีอาวุธเปล่าพี่เกียร์ไปตีอาวุธเปล่า
ตีอุ้ยได้ตั้งห้าแสนเลยโจ เอ้ยโกคอยครับโกคอยครับโกคอย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ไม่รู้ว่าสำคัญไหมเอาไว้ก่อนนะตอนเนี้ย
ไปหมุนได้ทางขวาค่ะ
พี่ผมให้
หมุนตรงไหนอะ
รถผมแรงมากเลย
เชิญอันนี้เลยครับเชิญอันนี้เลย
มันได้อะไรอะดีๆบ้างอะ
อืม
ดีๆอยู่ในนั้นมัน
ใช่ครับต้องแล้วแต่เราสุ่มเลยครับ
ที่ดวงเลยครับ
อ้าวแล้วมันได้อะไรครับเนี่ย
อยู่ที่ดวงเลยครับ
ให้กูบอนคอยก่อนบอนคอยก่อน ไอสัตว์แปลก
ๆมีเงินแดงมีปูนมีกล่องมีอะไรพวกนี้นะครับกล่องดีเน็ตตรงซวยอะไรพวกนี้ด้วยครับ
ๆอืม อันไหนดีอะ อืม โจพี่ได้ละ
ได้อะไรมาพี่
ทองพันหนึ่งปูนยี่สิบสอง เอ่อ เอ ดีหกสิบห้า
ได้เป็นแสนนะถ้าปูนขายได้เป็นแสนนะ
ปูนยี่สิบสองอะ เอ ดีหกสิบห้าเหรียญดวงซวยสาม
ดีดีดีพี่พี่จะเอาอาวุธไหม แต่รู้พี่โดนเนี่ยทำไงเนี่ยพี่จะไปปกป้องปะเนี่ย
เออไปฆ่า
แต่พี่ยังไม่มีอาวุธพี่ต้องตีอาวุธก่อนนะ
งั้นไปตีอาวุธ
ปะปะปะ เลเบลบนเลเบลบนเดี๋ยวผมเอาของให้
อืม
พี่มอคันไหน
เต็มปะล่ะถ้าจะเล่นเล่นก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปตีอาวุธให้พี่เกียร์ก่อน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ Bacon ครับ เอ่อของของของแอนเวิร์บของ Bacon จะเป็นชื่อเบอร์ลินครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ของ Bacon อันนี้เป็นแบบว่าไม่เกี่ยวกัน โดนไล่อีกเหรอ
ไม่น่าใช่นะพี่
โอ้โหตามไอ้โจ
ใช่เหรอพี่
ชัดเลย
เออว่ะ
โจขับหนีดิ
ใช่พี่เกียร์
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ลูกพี่กำลังโดนอย่างหนักอะ เท่าที่ผมฟังจากในวอลมันไล่ล่าลูกพี่อยู่อะพี่เกียร์
<laughs> มันเอากูไม่ลงหรอกไอ้เหี้ยกูหนีคนเดียวสิบนาที สิบห้าด้วย เฮ้ยขอบคุณพี่ตาครับพี่ชาย
พี่เกียร์
ลงช้าชิบหาย
พี่เอาอะไรเอาไม้เหรอ
มีอะไรอ่ะ
ดูก่อนเนาะผมดูก่อนว่ามันใช้อะไรบ้าง ไม่ใช่นี้ พี่ต้องตีบูปินให้ติดก่อน
อะไรอะ ไม้อะไรวะเนี่ย เหมือนกันปะ
พี่เกียร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เกียร์ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ผู้ใดเนี่ย
เอ่อ เอฟ ซี ครับพี่เกียร์
สวัสดีครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ พี่จะเอาไม้อะไรมันมีมันมีหลาสามไม้เนี่ยพี่เลือกเอาเนี่ยอันเนี้ย
ไม้กอล์ฟ
เอาไม้กอล์ฟเหรอ
ถูก
ผมเอาของให้ ตีทีหนึ่งเป็นล้านนะที่ผมให้พี่ตีอ่ะพี่ตี
ได้เหรอ แล้วแล้วมึงไปเอาของมาจากไหนเนี่ย
เออผมมี
เอ้าเฮียนี่เออมีเอ้า
พี่ใครมี Bacon
ไปขอเขางี้เลยเหรอ Bacon อี เอ็กซ์ พี ต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยเหรอ
มีมีไหมผมมีให้ผมมีให้ มันใช้อะไรบ้างอ่ะพี่ช่วยดูหน่อยดิ
ไม่ใช่กายครับไม่ใช่กาย
เหล็กร้อยไม้ร้อยเหล็กร้อยไม้ร้อย อี พี แปดร้อยมีใครมี อี พี ขายไหมครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
มีมีเท่าไหร่ครับมีเท่าไหร่
เอาเอาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวให้
พี่แกเอาเอาเอาเท่าไหร่ดีวะ เอาสักสามพันก็ได้ครับมันอัด rate เท่าไหร่อ่ะ
ไอ้โจเชี่ย
มันน้อยเหรอสามพัน
พี่พี่พอไหมอ่ะ
มัน rate เท่าไหร่อ่ะมัน rate เท่าไหร่อ่ะ
เหี้ยโจ
ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้
โจเหี้ย
งั้นเอามาแปดร้อยกันก็ได้ตีทีนึงก่อนเอาให้พี่เกียร์เลยเดี๋ยวพี่ไปกดเงินก่อน
เลขอะไรครับพี่
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งครับ อยู่กูแต่งตัว ขอบคุณครับ
แอมตีบัตรกัน
ฮัลโหล
เพียร์สามกัน
อืม
โอเคได้ได้ได้โอเค
พี่เกียร์กระเป๋าอะไรพี่
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งแป๊บนึงนะ
ข้างข้างบนลองลองไปตีข้างบนยังอะครับ
อุ้ยข้างล่างนี่แหละครับมันหลายทีสั่งเว้ยไปหลายทีแล้ว
สู้ๆพี่
ติดแน่พี่รอบเนี้ย
ในภัทรกัป
ไม่ติดนะให้กระทืบ
มีพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
พูดเองนะ
เสด็จอุบัติแล้วสี่พระองค์ อีกพระองค์หนึ่งเป็นองค์สุดท้ายในภัทรกัปจะเสด็จมาอุบัติในอนาคตอันไกลโพ้น คือพระเมตไตรยะ ที่สาธุชนรู้จักกันดีในพระนาม
ติดแล้ว
พระศรีอริยะเมตไตร
วิเฮีย
หรือ
สาธุ
อาน
สาธุสาธุสาธุ
ตรงนี้ต่อมาตรงนี้ต่อ
พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ แห่งภัทรกัป
เดี๋ยวผมเอาของมาให้
ในพระธรรมคัมภีร์กล่าว
ตรงนี้ก็ประมาณสิบล้านอ่ะ
ครั้นที่โลกเราเย็นลง
แต่เนี้ยติดร้อย
ใช่เหรอ
มีมนุษย์
คิวเลย
พี่ต้องเอานี้ไปเปิดพี่ต้องเอานี้ไปเปิด
ธัญญาหารเกิดขึ้น สมัยนั้นมีกาเผือก คือกาสีขาวสองผัวเมีย
อ่ะพี่พี่เอาอันนี้ไปเปิดรอ
กิ่งต้นอุทุมพร คือต้นมะเดื่อณริมฝั่งแม่น้ำสายหนึ่ง
ต้องเปิดอ่ะ
มันต้องใช้เหรียญพี่ใช่มันต้องใช้เหรียญ
ได้ปฏิสนธิในครรภ์นางกาเผือก ฝ่ายกาเผือกสามีรู้ว่า
กดแล้วมันไม่เปิดให้อ่ะ
ตั้งครรภ์
พี่กดขี้ขวายูดได้ปะขี้ขวายูดได้ปะ
ไม่ได้
ครบกำหนดคลอด
มันทำไงวะไอ้กล่องตีเหรียญดวงดวงซวยเอ้ยตรงนี้พี่เกียร์ตรงนี้
ตามลำดับ
ตรงนี้ตรงนี้พี่มีเงินพอปะพี่เห็นตรงคำว่าเหรียญดวงซวยไหม
วางไข่
อืม
ไข่ดีแล้ว
เออนั่นแหละพี่ต้องตีเนี่ย
กาเผือกสองผัวเมียบังเกิด
เดี๋ยวผมกดให้
ใช้กี่อัน
มันใช้เท่าไหร่
ใครลูกน้อยในฟองไข่จับจิตจับใจ ช่วยกัน
ใช้ร้อยห้าสิบอันพี่พี่กดไปร้อยห้าสิบอ่ะ
ทั้งห้าฟองเป็นอย่างดี
แล้วพี่มี อี เอ็กซ์ พี พอไหมน่ะ
วันหนึ่ง
พอ
ที่กาเผือกสองผัวเมีย
เงินอีกนะเงินพอปะเนี่ยเงินไม่พอแน่เลยพี่มีพี่มีห้าแสนพี่ตีไปสองทีน่าจะขาดอยู่
บนกิ่ง
อ้าวตีได้ร้อยอัน
ประจวบกับวันนั้น
เอางั้นพี่ตีร้อยอันก่อนตีร้อยอันก่อนก็ได้
อ่าได้เหรียญมาร้อยหนึ่ง
พี่ตีแล้วเหรอ
เออ
รวงรังแกว่ง
แล้วอีกห้าสิบอ่ะ
ได้อีกห้าสิบเหรอ
ใช่ตีห้าสิบ
เป็นเหตุให้ไข่กาเผือกทั้งห้าฟองพร้อมทั้งรวงรังพลัดตกจากกิ่ง
เอามาสองแสนอะ
ไข่ทั้งห้าฟองมีน้ำหนักเบาปลิวไปหล่นอยู่กลางแม่น้ำถูกกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก
อีอีพีพี่พอใช่ไหมโอเคผมไปดูของอย่างอื่นก่อน
พัดพาไปตามทิศละทาง แล้วไปติดอยู่ณสถานที่ต่างๆ ดังนี้ ไข่ฟองที่หนึ่ง
อ่ะ
ลอยไปติดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่ง
ติดละ แล้วไงต่อ
รอตรงนี้รอตรงนี้
อันเป็นสถานที่หากินของแม่ไก่ตัวหนึ่ง
ไม่ไรเก็บไว้แต่อย่างอื่นก็ได้
พี่รูบี้กับซัฟไฟขายนะครับ เอาร้อยหนึ่งครับ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
เอาเอาไปให้พี่คนนั้นนะครับหน้าโต๊ะครับอะเดี๋ยวผมไปจ่ายเงิน
เรื่องอะไรครับพี่
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งฮะ เออโอ
นี่ต้องกดต้องกดเปิดก่อนนะครับพี่
เค เปิดละ อืม โอ้ย
ครบแล้วป่ะพี่
หืม
อี อีพีพี่พอป่ะพี่เกียร์
พอ
ตีเลยพี่
พอเหรอ
พอไหมอ่ะ
มันไม่ได้ใช้
ไม่ใช้มันไม่ใช้มันไม่ใช้
ไม้ก๊อฟ
เฮ้ยผมผมไปจ่ายค่านี่ก่อน คนอ่าคนไหนครับ พี่คนไหนคนไหนเอาแร่ให้พี่วะ
ใส่หมวกอ่ะ
ฮัลโหลครับใครขายแร่เมื่อกี้อ่ะ
นี่เนี่ยคนหมวกเนี่ยใส่หมวกเนี่ย
แล้วเอาเงินเหรอ
เอาครับผม
เท่าไหร่ครับไม่เอา
เปล่าหนึ่งห้าสามเอาครับพี่เอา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 
มามา
บากคนชั่วเด้อ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
รับเท่าไหร่พี่ผมไม่รู้ว่า
กระเป๋าเลยนะหนึ่ง
หนึ่งห้าสามสองครับ
ผมครับ พี่มีกรอบติดตัวปะเนี่ย
มี
กี่อัน
ไม่มีละหมดละกดไปกี่หมดละ
พี่ครับ อ๋อ
เพนน่ะ
เพนพี่ต้องมีแก๊งเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลพี่ต้องใช้แบนเดด เอาไอดีไปไหมพี่เกิดยุบ
มี
แล้วให้กรอบพี่ไม่ได้เหรอ
เอากูอยู่ห่าง
ไม่พี่มีกี่อัน
มีเก้า
หนักแล้วบอกหมด มันให้เกินไม่ได้ไง
ไม่ใช่มันหมดเพราะมันไม่อยู่ในช่องกูดูผิดมันอยู่ในไอ้นี่
พี่ต้องหาคนพาเราไปพารถว่ะ ฮัลโหลครับไปส่งพารถหน่อยครับ
ได้ครับไม่ได้
ครับ
เออมันรวยอย่างวะไอ้เฮียนี่
คนไหนจะไปส่งเราวะพี่
เนี่ยผู้หญิงผู้หญิงคนนี้
ไปส่งไปส่งพารถ ไปส่งพารถหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ไปส่งพารถหน่อยครับ
มาตามมาเลย
ครับว่า
อืม ผมขับรถสี่ด้วย
พอดีเลยอ่ะ
ไม่นั่งข้างเขาว่าบอก จี พี เอส หน่อยโจ
ให้ไปนั่งข้างๆไหมครับ
ไม่เป็นไรก็ได้ครับนั่งด้านหลังเลย
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบีเบลครับบีเบล
มีมีผัวยังครับ
ขอบคุณครับ
มีครับไม่มีครับ
ขอบคุณครับที่พูดอะไรที่ผมไม่อยากจะพูด เดี๋ยวผมขอให้ค่าเสียเวลาที่ไปส่งสักแสนหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเลขกระเป๋าหน่อย
เฮียรวยจัดเฮียรวย
ไม่เป็นไรครับผมผมแบบ
พี่เอา
เป็นคนเกรงใจคนครับ
งั้นคุณเอามาให้ผม
แสนเดียวเองถือว่าเป็นค่าแบบอันนี้ไงที่คุณพามาไง
มาแต่ไม่พาอะไรได้ไหมคุณพาผมไปเที่ยวได้ปะ
เออไปเที่ยวดีกว่า
ต้องไปสภาครับ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยครับไปด้วยด้วย เดี๋ยวค่อยค่อยพาครับ
อ๋อจะไปสภาเหรอโอเคได้ครับ
ใช่ครับไปพอดีเลยอ่ะจะไปเหมือนกัน
ไม่ตีเลยใช่ปะพี่ลูกพี่ไปอันนี้ดีกว่านะ
ว่าแต่คุณไปทำอะไรฮะ
เดี๋ยวไปขึ้นแก๊งครับ
โอ้ยแก๊งอะไรอ่ะ
ไม่ได้ขึ้นแก๊งเข้าเข้าแก๊งครับ
เข้าแก๊งอะไรเหรอครับ
เซนโซครับเซนโซ
อืมขาดคนไหม
ไม่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพาผมไปสมัครด้วยนะ โจดูดิ
ไม่พี่
น้องน้องผมโสดนะครับ
ครับวิครับ
คุณเอ่อ
พี่ก็พูดไปพี่ชาย
คุณบาบี
รถรถอยากขับเทสลาป่ะครับเบื่อหรือยังคันนี้ขับเทสลาเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ขับ
ไม่เป็นไร
คุณคุณบาบีครับ
บีเบลครับบีเบลครับ
เอ่อครับ เอ่อว่าแต่แบบพอมีแบบอยากจะเปิดใจอะไรไหมครับ
ยังครับยังยังอยู่คนเดียวดีอยู่แล้วครับ
เอ้า
มันจะปีใหม่แล้วนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาค่ะ
ไม่คิดจะมีเลยเหรอ
ไม่เอาครับไม่เอา
โอ้ยเฮียลงละอย่างเงี้ย
เอาพี่เราอาจจะทำให้เขาเปลี่ยนความคิดก็ได้
คุณน้อยใจอะไรเนี่ย
น้องผมอะไม่รับรักน้องผมอะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
คือ
ความรักต้องใช้เวลาพี่ชายไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจีบเขาทุกวัน
โอเคน้ำหยดลงหินทุกวัน
หินบอกว่า
ไปไหนก็ไปไปสัตว์ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไรนะครับ
คุณคุณอายุเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบสองครับยี่สิบสอง
อุ้ย โจ
อุ้ย ยี่สิบสอง เท่าเท่ากันเลยนะครับเนี่ย
แล้วชื่ออะไรอะไรนะครับ
เรียนจบหรือยังครับเนี่ย เรียนจบหรือยังครับ
เรียนแล้วเรียนจบแล้วครับเรียนจบแล้ว
อ๋อ
น้องผมชื่อโจครับผมชื่อมิกครับ
โอเคครับ
อืม
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ถ้าไม่ชอบโจก็ชอบมิกก็ได้นะครับ มิกว่าง
ชอบมิกไหม
อะไรนะครับ
ชอบมิกไหม
มิก มิกเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ พี่ผมไงพี่ผมไงชอบหรือเปล่าสภาไปทางนี้เหรอครับ
อ๋อ มันไปทางทางนี้ก็ได้
เหมือนขับอ้อมปะโอเคโอเคครับโอเค
ใช่ใช่ป้าใช่ครับใช่
ไม่เป็นไรเขาอยากอยู่กับเรานาน
อันนี้ก็จริงพี่
สภาเลยก็ได้
พ่อห่วงลูกสาวไหมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ๆป้าชื่ออะไรอ่ะ
พ่อห่วงลูกสาวไหม
เอ่อ มีหลายคนอ่ะมีคอนเนอร์ครับป้าคอนเนอร์
หึ
มึงเชื่อไหมโจกูกูมีอะไรจะเล่าให้ฟังกูเคยแบบไปจีบ
ป้าคอนเนอร์ครับ
ว่าไงพี่
สาวฮะ
อ่า
จีบลูกเขาอ่ะพาไปเจอพ่อพ่อกูเรียกเรียกกูว่าพี่มึงว่าไง
<laughs> เออ
<laughs> เฮีย
ไม่พี่หน้าเกรงขามอุ้ยพี่หกแสนเลยอะค่าหัวอะ
รอ
ลูกพี่มันค่าหัวเยอะจังวะ
เดี๋ยวกูค่อยไปถ่ายตังค์มันถ้ามันได้
เอออันนี้ก็จริง
ยี่สิบสองนี้แบบว่าเรียนจบแล้วเหรอครับ
อืมเรียกว่า drop ดีกว่าใช้คำว่า drop ดีกว่าออกมาทำงานที่บ้านครับ
อืม
อ๋อแล้วตอนเรียนนี่ เรียนที่ไหนครับ
พูดได้เหรอครับ
เอามันมันก็พูดได้แหละว่าอยู่กันแค่สามคน
ย่านย่านย่านพูดย่านพูดย่าน
เอ่อย่านธนเอ่อ ธนบุรีครับ แถวธนบุรีตั้งหัวสิงครับ
พี่เกียร์
ไม่รู้พี่ไม่ได้มาเยี่ยมไม่ได้เด็กแถวนั้น ฝั่งทนน่ะเด็กฝั่งทน
ฝั่งนู้นแถวนู้นนี่ มีอะไรน่าเที่ยวมาครับเนี่ยพอดีว่าจะไปเที่ยวปีใหม่แถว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 นั้น
<laughs> ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพค่ะตอนนี้ไม่ได้อยู่กรุงเทพมาอยู่
เอา
อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ไหนครับว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดพอดีเลย
ที่บ้าน อ๋อ
เผื่อแบบว่าแบบมี
อยู่บ้านครับอยู่บ้านอยู่บ้าน
อ๋อ มีแถวนั้นมีอะไรแบบน่าเที่ยวไหมครับ
มีทะเลครับมีทะเล
อุ้ย
อุ้ยสมุยเหรอ
อยู่ชลบุรีเหรอครับโอ้โหไปทางไกลเลย
อ๋อเป็นเด็กใต้ครับผมเป็นเด็กใต้
อุ้ยผมเออผมว่าจะไปเที่ยวภาคใต้พอดีเลย
เป็นไงกูกูใกล้เห็นป่ะ สมุย
อะไรนะ
ผมว่าจะไปเที่ยว
อยู่ระนอง
สมุยชัวร์
ว่าจะไปเที่ยวภาคใต้พอดีเลย
ครับอยู่ระนอง
อะไรนะ
อยู่ระนองครับ
เอ้ยผม ผมว่าจะไประนองพอดีเลยนะเดือนหน้า
อะไรนะ
<laughs> อยู่
ว่าจะไปใช่ใช่ว่าจะไปพอดีเลย
อยู่ไหนนะ
บังเอิญจัง
อะไรนะครับ
ระนองพี่ระนอง
เฮ้ย
อยู่ระนองครับ
เฮ้ยจะจะไปไหว้หลุมศพพอดีเลย
<laughs> ใช่ใช่
อ้าวรู้ด้วยเหรอที่ระนองมีมีลมสุขคอสูเจียง
เดี๋ยวก็คุยไปไปไปเข้าแก๊งกันครับ อุ้ยใช่เหรอ
ใช่ครับใช่
แล้วเขาปกติเขาไปยังไงอะครับ
มันเป็นเกาะน้องมันเป็นเกาะ
ไปไอ้นี่ไง
ใช่มันเป็นเกาะมันเป็นเกาะส่วนตัวใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
มันเป็นเกาะใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่
มันเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนตัวตรงนั้นอะ
ใช่ปะเนี่ยพี่
ไหนครับ
ไอไอหลุมศพอะ
หรือเปล่า
ไอหลุมศพอะมันวนไงมันวนพี่เคยไปอยู่มันวน
ไม่ไม่นะมันไม่เป็นเกาะนะ
มันไม่ได้เป็นเกาะแต่มันวนเป็นวงกลมอ่ะ
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดือนหน้าคุณไปดูกับผมแล้วว่ามันวนหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูด้วยกันโอเคปะ
ไม่ไม่เป็นไรก็ได้ครับเดี๋ยวเผื่อติดงาน
อุ้ยไม่เป็นไรผมไปหลายวัน
ไอโจจะไอโจจะไปบอกพี่พี่พี่ไปต้นปี
อุ้ยโอเคพี่โอเค อ่ะแล้วคุณแม่นี่เหรอเนี่ย ไม่ไปเข้าแก๊งเหรอครับเนี่ย
อะไรนะครับรอยืนรออยู่ครับมายืนรอ
พี่แล้วเราเอาไงอะ
หืม
เราก็จะยืนอยู่กับเขา
เขารู้เขารู้จักคอซูเจียงด้วย
พี่รู้ป่ะตอนตอนผมผมมาใหม่ใหม่ใหม่อะที่ผมได้อาวุธ
เอาผมเป็นเด็กแล้วน้องผมก็ต้องรู้หรือเปล่า
เฮ้ยครับละนองนี่อะไรอร่อยครับ
อะไรนะครับ
ละนองนี่อะไรอร่อย
อะไรอร่อยเหรอ
กุ้งนี่อร่อยไหมกุ้งกุ้ง
ไม่เหรอ เขานัดมึงอะร้านถอดรองเท้า
ชื่อร้านเหรอพี่ อ๋อ ถิ่นพี่ว่าผมเพิ่งนึกได้
ถิ่นพี่อะไรไม่ใช่กูไม่ได้อยู่ระนอง
อ๋อเหรอเอ้ย
แต่มีมีครับร้านชื่อถอดรองเท้ามี
พี่ไอเกียวป่ะนะที่โดนชุบอยู่อ่ะ พี่เกียร์
เออปล่อยมันเถอะ